กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับพบพ้อครับบ่าวยันต์คนโก้ channel นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ เที่ยว ข้างทางป่าชายเลนนะครับ จุดประสงค์มุ่งหมายเดินทางไปทำการ อบรมนะครับอบรมบัตรอาชีพรปภนะครับ จุดนี้นะครับเป็น แถวเทศบาลนะครับเส้นทางเทศบาลนะครับดอนหัวฬ่อนะครับเส้นทางบ้านเก่า บ้านเก่าไป มุ่งหน้าไปทางพุ้นนะครับชลบุรีนะครับ จาก เส้นบ้านเก่านะครับบ้านเก่าออกไป ดอนหัวฬ่อนะครับ พิกัดจังหวัดชลบุรีนะครับ คือทางซ้ายมือนะครับ คือทางขึ้นทางด่วนเข้ากทมนะครับ ไปทางหน้าก็แยก สี่แยกดอนนะครับ หลังจากเสร็จสิ้น ภารกิจนะครับพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจออกมาจากริมชายทะเลนะครับ ชายทะเลบางทรายนะครับ ชลบุรีนะครับพิกัดนะครับผู้ใดอยู่นี่ก็ คือจะฮู้นะครับพามาเที่ยว นี่เขาเอิ้นสะพานใหม่นะครับสะพานใหม่บางทรายนะครับ สะพานเลียบชายทะเลนะครับ มันสิสะพานตัวนี้นะครับออกมาจากน้ำนะครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด ออกมาจากน้ำนะครับ จากชายเลนข้างล่างตั้งเสาคือทางด่วนนะครับ ข้างล่างเป็นป่าชายเลนนะครับ เป็นบรรยากาศท่องเที่ยวนะครับยามค่ำคืน มีคนมาเที่ยวนะครับ เอ่อมื้อนี้นะครับมื้อนี้มัน น้ำลดครับในช่วงเวลาประมาณ เอ่อ บ่ายโมงนะบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะครับ น้ำลดนะครับพี่น้องช่วงนี้ ข้างหน้านะครับพี่น้องเป็นภูเขาภูทหารนะครับ ค่ายทหารนะครับ เรื่อง บรรยากาศกินลมชมวิว กับ เสียงพินเสียงแคนพี่น้องเอ้ยว่อนว่อน คิดฮอดบ้านบ่ล่ะ ป่าชายเลนนะครับ ฮอดป่าชายเลนเป็นริมทางริมชายเล จะปูนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุคนอยู่ดีมีสุขสำบายดีครับผมสวัสดีครับผม